การบินครั้งแรกของเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง X ห้าสิบเก้า QueSST ขององค์การ NASA ถือเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของการเดินทางทางอากาศ ที่พยายามฟื้นฟูแนวคิดการบินเหนือเสียงสำหรับผู้โดยสารอีกครั้งหลังจากยุคของคองคอร์ด เครื่องบินลำนี้ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่าง NASA และบริษัท Lockheed Martin ภายใต้โครงการคังเวิร์กโดยมีเป้าหมายเพื่อพิสูจน์ว่าเครื่องบินที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงสามารถลดเสียง บูม ที่ดังสนั่นให้กลายเป็นเพียงเสียง ทำอาเบาๆที่แทบไม่ได้ยินจากพื้นดินได้จริง X ห้าสิบเก้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงมาคหนึ่งจุดสี่ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นไม่ใช่เพียงความเร็วเท่านั้น หากแต่เป็นเทคโนโลยีการลดเสียงกระแทกของคลื่นเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อบินทะลุกำแพงเสียง การบินครั้งแรกของ X ห้าสิบเก้า เกิดขึ้นที่ฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดในรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยมีทีมวิศวกรของ NASA และ Lockheed Martin ร่วมกันตรวจสอบสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์ ระบบควบคุมและระดับเสียงในทุกขั้นตอนขณะที่เครื่องบินทะยานขึ้นจากรันเวย์ เสียงเครื่องยนต์ เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ ของ General Electric ทำงานอย่างทรงพลังแต่กลับไม่ก่อให้เกิดเสียงระเบิดอันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องบินเหนือเสียงแบบดั้งเดิม รูปทรงจมูกยาวและเรียวซึ่งกินพื้นที่เกือบหนึ่งในสามของลำตัวเครื่องช่วยควบคุมคลื่นกระแทกให้สลายตัวก่อนถึงพื้นดิน นั่นคือหัวใจหลักของเทคโนโลยี Quiet Supersonic Technology หลังจากประสบความสำเร็จในเที่ยวบินทดสอบแรก NASA มีแผนจะส่ง X ห้าสิบเก้า บินเหนือเมืองต่างๆในสหรัฐเพื่อทดสอบการรับรู้ของประชาชนเกี่ยวกับเสียง Supersonic ทำอาและรวบรวมข้อมูลเพื่อส่งต่อให้สำนักงานการบินพลเรือนของสหรัฐหรือ FAA รวมถึงองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO เพื่อใช้ประกอบการกำหนดมาตรฐานใหม่สำหรับการบินเหนือเสียงในพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่ นี่ถือเป็นการปูทางสู่การกลับมาของเครื่องบินโดยสารเหนือเสียงในเชิงพาณิชย์ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือห้องนักบินของ X ห้าสิบเก้า ไม่มีหน้าต่างด้านหน้าเหมือนเครื่องบินทั่วไปแต่ NASA ได้ติดตั้งระบบกล้องและจอภาพที่เรียกว่า External Vision System ซึ่งใช้กล้องความละเอียดสูงและเซ็นเซอร์ขั้นสูงในการแสดงภาพจำลองให้กับนักบิน ทำให้สามารถรักษารูปทรงจมูกที่ยาวและเรียวได้โดยไม่สูญเสียทัศนวิสัย การออกแบบนี้ยังช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์อีกด้วย ในอนาคต NASA หวังว่าเทคโนโลยีจาก X ห้าสิบเก้า จะเป็นต้นแบบให้กับเครื่องบินโดยสารความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ที่สามารถบินได้เร็วกว่าเครื่องบินปกติถึง สอง เท่า เช่นเส้นทางนิวยอร์กลอนดอนซึ่งอาจใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมง ความสำเร็จของ X ห้าสิบเก้า ไม่เพียงเป็นก้าวทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างความเร็ว ประสิทธิภาพและความใส่ใจสิ่งแวดล้อมในยุคใหม่ของการบินเหนือเสียงที่เงียบสงบและยั่งยืน